ทุกคนค่ะ ตอนนี้ฟ้าบ่ใส อ่า ทางเทิงมันเป็นใสๆอยู่แต่ว่าข้างล่างมันเป็นแบบ ฟ้าเป็นแบบ จั่งคือจั่งฝนสิตกแต่มันก็บ่แม่นฝนตกเดะล่ะเพราะมันเป็นหน้าร้อนแล้ว มันเข้าหน้าร้อนแล้ว รอบค่ะ ทั้ง ข้างล่างมันเป็นเบิ่งเราเบิ่งไกลไกลจั่งซี้มันเป็นฟ้ามืดมืดแหม เป็นฟ้าดำดำ หรือหมอกหลายจั่งใด ฟ้าบ่ใส แต่ว่าเบิ่ง อั่น เบิ่งอุณหภูมิก็บ่มีฝนเดะ บ่มีฝนเดะ มันสิร้อนหลายบ่ เป็นฟ้าแบบนี้แหม ฟ้าเปลี่ยนอากาศเปลี่ยนจ้ะทุกคน มื้อนี้ เป็นแบบนี้มาโดนแล้วหลายมื้อหลายอาทิตย์แล้ว แต่ตอนเช้ามาห้าโมงมาประมาณห้าโมงสี่โมงมาเนี่ยร้อน